สวัสดีครับผมผมในนามประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางเขนนะครับดรสยามรัฐสินภัทรบดีนะครับร่วมกับทีมงานคณะกรรมการของสภาวัฒนธรรมเขตบางเขนแล้วก็ชุมชนบางเขนของเรานะครับเราได้ร่วมกันทำโครงการสองโครงการด้วยกันนะครับโครงการแรกนะครับก็คือปันน้ำใจนะครับ ทางเราเนี่ยก็ได้มีการสนับสนุนนะครับร่วมทุนสนับสนุนในเรื่องของการซื้ออุปกรณ์การเรียนเ, เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับให้กับน้องๆที่ขาดโอกาสในการเรียนออนไลน์นะครับเราก็ได้มีการสนับสนุนร่วมกับทาง สำนัก การศึกษานะครับของกรุงเทพมหานครนะครับอันนี้เป็นโครงการที่หนึ่งส่วนโครงการที่สองนะครับเราก็จะมีโครงการปันสุขสู่ชุมชนนะครับทางเราเนี่ยก็ได้ร่วมเป็นกำลังใจนะครับสนับสนุนสิ่งของเหล่านี้เป็นของอุปโภคบริโภคให้กับผู้ที่ประสบปัญหาในเรื่องของ โควิด สิบเก้า นะครับ ครับในนามสภาวัฒนธรรมเขตบางเขนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ปรึกษา กรรมการ คณะทำงานนะครับแล้วก็ผู้ที่มีส่วนร่วมนะครับในการช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับสมทบทุนในการที่มอบของดีๆเหล่านี้ให้กับชุมชนของเราครับขอบคุณครับ
โครงการปันสุขนี่ก็เพื่อช่วยน้องที่ได้โอกาสเรียนออนไลน์หรือไม่มีโทรศัพท์ที่จะมา ได้เรียนตรงนี้ เป็นผู้ที่เป็นน้องๆที่ขาดโอกาสนะคะทางท่านประธานสภาวัฒนธรรมบางเขนท่านก็คิดโครงการนี้ร่วมกับกทมนะคะที่คิดขึ้นมาเพื่อให้เด็กผู้ไม่ได้รับโอกาสได้มีโอกาสได้เรียนทางออนไลน์ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะ
ก็โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ มีโอกาสก็อยากจะชวนสมาชิกหรือว่าพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเราชาวบางเขนด้วยกัน ในนามกรรมการสภาวัฒนธรรม
สภาวัฒนธรรมเขตบางเขนรู้สึกมีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ เราได้ร่วมกันนะครับปันน้ำใจให้กับ น้องๆเด็กนักเรียนนะครับในกรุงเทพมหานครที่ เป็นส่วนสนับสนุนในการเรียนออนไลน์นะครับและอีก โครงการหนึ่งนั่นก็คือปันสุขนะครับก็คือ มอบ อุปกรณ์ยังชีพให้กับพี่น้องในชุมชนนะครับที่ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
ทางสภาวัฒนธรรมเขตบางเขนเราก็ได้มีร่วมน้ำใจกันในเรื่องสมทบทุนปันน้ำใจ นั่นก็เป็นส่วน ร่วมมือของคณะกรรมการทุกๆท่านนะโดยเฉพาะในในด้านตรงนี้ท่านประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางเขน นะท่านก็ ให้ความ เป็นความสำคัญนะในความเร่งด่วน ก็ขอเชิญคณะกรรมการประชุมหารือกันก็จึงได้เกิดเมลนี้ขึ้นมา แล้วก็ ขอฝากไปถึงพี่น้องประชาชนคนบางเขนหรือทุ่งบางเขนทุกท่านนะครับว่า สภาวัฒนธรรมเขตบางเขนนั้น นะเป็นห่วงเป็นใยท่านแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนนั้นอย่าได้ประมาทนะครับ